ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Palworld คลิปที่สองครับ วันนี้พี่นัทเปลี่ยนไปแล้ว บ้านพี่นัทก็เปลี่ยนไปแล้ว แล้วบอกได้เลยว่าแรงงานทาสเรา นี่ ตื่นเช้ามาก็ขมักเขม้นสุดๆ คือหลังจากที่เล่นคลิปแรกไปก็ไปฟาร์มต่อนะ แล้วมันหยุดไม่ได้นะ ด้วยความที่แบบว่าหมู่บ้านมันต้องมีวงจรชีวิตที่ครบ ตอนนี้เราก็เลยแบบว่ามีสมาชิกในบ้านเราเต็มไปหมดเลย มีคนปลูกผักรดน้ำต้นไม้ เก็บผักตัดต้นไม้ ขุดหินขุดแร่ มีคนยกของไปเก็บให้ แล้วบ้านเราเนี่ยก็ตอนนี้เป็นบ้านสองชั้นเรียบร้อยนะ พี่นัทต่อเติม ชั้นบนแล้วนะครับ ชั้นล่างก็ไม่ได้มีอะไรหรอก เอาจริงแค่ขยายมันกว้างๆไว้ก่อนที่สำคัญนะ ก็จะบอกว่าเราสร้างของของอะไรได้มากมายเต็มไปหมด แต่คือหลักๆเลยเนี่ย วันนี้จะไปล่าบอส นี่บอสตัวแรกที่อยากได้เหลือเกิน คือตอนนี้ก็แบบประจนภัยนะ เปิด map ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเจอพวกบอสต่างๆ ที่แบบว่าเป็นบอส map อะไรอย่างเงี้ย ที่เราเจอตัวแรกในคลิปแรกแมมโมเรสใช่ป่ะ เวลสามสิบแปดมันเยอะไป แต่พอเดินไปเรื่อยๆครับ ก็บังเอิญไปเจอตัวนี้ฮะชิเลตเวลสิบเอ็ด คือตอนนี้ผมเวลเก้า ผมคิดว่าน่าจะไหว แต่ว่าเราต้องฟาร์มอุปกรณ์ครับ คือหลักๆเลยเนี่ยเราเอามอนเราไปสู้ก็ได้ แต่บอสมันชอบตีเราแล้วเราอ่ะยืนรับ damage ไม่ไหว เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยทำ damage ด้วยนะครับ สิ่งที่จะทำวันนี้คือจะทำธนูพิษ ธนูธรรมดาก็เล่นได้ แต่ว่าอยากทำธนูพิษไว้ด้วย น่าจะแรงกว่า ลูกธนู ก็ไม่มี เยี่ยม เรามา craft กันเลย วันนี้ ลูกธนู arrow ธรรมดา max โหเยอะไป เออเอาสักห้าพอ เราตามคนมาช่วยดีกว่านะ รู้จักใช้แรงงานให้มันคุ้มค่า มึงครับธนูให้กูดิ นี่คือปาร์ตี้เรามีตัวเท่ๆหลายตัวเลยนี่ครับ ทอมแบท มันเป็นแมวที่ผมไปเจอมาตอนกลางคืน แมวค้างคาวเท่ดีอะส่วนอันนี้ก็ยังใช้ตัวเดิมนะ เวลเก้านะ เพนกิเลตนะครับ ส่วนน้องจิ้งจอกนี่จำเป็นมากในตอนกลางคืน มันทำให้เราอุ่น ถ้าเราเรียกเขาออกมาเราจะอุ่นไม่หนาว ทำอาหารได้ด้วยนะ หมานี่ได้ตอนมันมา raid บ้านเราก็บังเอิญได้มา มันมาบุกบ้านเลยนะ ถ้าทำบ้านแบบเลเวลสูงๆ มันจะมีมอนมาบุกบ้านเราเว้ยพวกเราต้องระวัง เดี๋ยวเราไปดูนอกบ้านก่อนระหว่างที่มัน craft ลูกธนูให้เรา นี่คือหมู่บ้านแรงงานนะครับ อุ้ยทำไมมีต้นไม้ตรงนี้ ตัดก่อน เนี่ยมันมี bug นิดหน่อยที่แบบว่าต้นไม้ไปงอกในพื้นอะไรเงี้ยนะ ก็ไม่เป็นไรถือว่าได้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าเราใช้ไม้ทุกวันอยู่แล้ว ถ้ามันงอกผมก็จะตัดขึ้นมา นี่ฮะ และนี่ก็เป็นแรงงานในบ้านเรา มีหลายหน่วย หลักๆเลยนะผมแนะนำทุกคนที่เล่นใหม่นะครับ เราต้องพยายามกด V บ่อยๆ เพื่ออัพตรงเนี้ยทำ quest ตรงเนี้ยให้ผ่าน มันจะได้แบบเพิ่มจำนวนแรงงานในบ้านเราได้นะ พยายามมาเช็คบ่อยๆแล้วกันนะครับ ถ้าตัวไหนอู้งานนะครับ แบบไม่ขึ้นรูปค้อนอ่ะ ให้เราเอามันออกมาใหม่อีกรอบนึง มันก็จะเริ่มงาน บางทีแบบมัน bug ไง เกมมันยังไม่ไม่นิ่งมาก มัน Early Access นี่ครับ จริงๆมันต้องมาช่วยกันโปรยผักแบบนี้ เฮ้ยนี่เลด ศัตรูบุก ถือหอกขึ้นมา เราจับตัวที่มาบุกได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวบุกทางไหนวะ เปิดคลิปมาด้วยการบุก ของพวกโจรชั่ว เฮ้ยมึงลงน้ำเลยเหรอ เอ้ามาสองทางไปด้วย นี่ไงล่ะ ใช้ skill เล่นมันลูก ถือหอกเลยดีกว่า เออเออมึงเป็นใครเนี่ย เล่นมันพวกเรา มีโจรชั่วไปจมน้ำตายกันด้วยว่ะ เจอกู อ้าว จมน้ำตายเรียบร้อย ซนไง มายืนเล่นนี้จ้ะ เออ ไอพวกโจรซินดิเคตเติร์กเออ นี่ครับ เรียบร้อยครับ จมน้ำไปดิมึง ทะลึ่ง เอาของที่ drop มาให้หมด หมดแล้วป่ะ เหลือตัว ธนู อยู่ในน้ำนั่นแหละมึงอ่ะ อืม เรียบร้อย เราหิวเหรอเนี่ย กินข้าวสิ ป้อนข้าวด้วย ป้อนข้าวให้มอนทุกตัว นี่ครับ เวลาเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะมีแบบ เขาเรียกว่ามี เดี๋ยวมีคนแล้วก็มอนมา raid บ้านเราก็ไม่เป็นไรก็คอยตั้งรับให้ดี นั่นเป็นสาเหตุที่เราต้องวางกระสอบทรายไว้กั้นไว้บ้างนะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ยก็กั้นแต่ก็กั้นไม่ค่อยอยู่หรอก จุดไฟจุดไฟให้ตัวแห้ง อ่ะทำงานต่อไปเด็กๆ ไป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  เราจะบุกแล้วว่ะ แล้วก็อย่าลืมทิ้งอาหารไว้ให้พวกมันด้วยนะ พวกพาวของเราเนี่ยเนี่ยผมตั้งตะกร้าไว้ ตะกร้านี้ใส่อาหารไว้เยอะมาก เพื่อให้มอนเนี่ยมันมาเก็บกินเอาเองนะครับ ไปวาร์ปกัน ไปจับมอน ต้องได้ตัว คือผมอยากได้กวางด้วยนะ กวางมันหน้าตาเหมือนกับโปเกมอน X อ่ะ ใครเคยเล่นโปเกมอน เอ็กซ์ วาย บ้าง กวางนี่เหมือนโปเกมอน X มาก เหมือนสัตว์ในตำนานของโปเกมอน X แต่กลายมาเป็นแค่แบบลูกกระจอกในนี้อะนะ เฮ้ย นั่นตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ โอ้ตัวอะไรอะ คาพริชี่ คือ ร่างสองของตัวนี้ปะเนี่ย ปะเนี่ย ไม่รู้ ซัดแล้ว เอิมซัดด้วยอะไรดี ออกไป เปิดก่อนได้เปรียบค่ะ ใช้หอกก่อน พยายามประหยัดเลือด โอ๊ย เนี่ยมันหลบไม่ได้เนี่ย เอาตายซะแล้ว ไอ้เหี้ยมึงก็ตีแรงเกิน เดี๋ยวให้กูจับมันก่อน ไอ้เหี้ยแม่งหาเรื่องทุกตัวตายหมดเลย กูไม่ได้จับเลย ไม่ได้แล้วดิมันนอนหลับไปแล้วเนี่ย โอ้โหเอ้ย อดได้ตัวนี้เลยอยากได้เนี่ย ตัวเบอเริ่มเลย มึงใจเย็นดิ ทอมแบท วันนี้มีโอกาสว่ะ กูบอกเลย มีโอกาสได้ตัวบอส แต่จะจับทันไหมเนี่ย กลัวแม่งไปตีบอสตายไม่ใช่อะไร แต่แต่น่าจะตายยากนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมผมเนี่ยแหละที่ตาย คือผมแอบไปเล่นแล้วผมตายห้าหกรอบนะ ผมยังไม่ได้ตัวมันสักทีไอชิเลตเนี่ย อยากได้มากเลยนะ มันเป็นมอนน้ำแข็งที่ดูดีมากอะ ตัวมันเหมือนกระรอกยาวๆอะนะ เดี๋ยวพาไปดู ธนูสิบห้าดอกกูนี่ไหวไหมนะ ปัญหาไม่ใช่เลยนะ คือมอนแม่งตีแรงจัด แต่เหมือนมันจะ มันจะแพ้ธาตุไฟนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เราเอาน้องจิ้งจอกออกมาดีกว่า เฮ้ยเฮียไปวะ อยู่ไหน อยู่ไหน ชิเลตเอ๊ะ ไปไหนวะ นั่นไง ชิเลต เลเวลสิบเอ็ด Dancer on the plane มึงได้ไป on the plane แน่วันนี้ ต้อง headshot แล้วป่ะอือพยายามยิงเข้าหัวครับ headshot stun กูจะโดนแล้ว โอ้ย นั่นไงกูว่าแล้ว ดูเลือดด้วย ดูเลือดด้วย ดูเลือดมันด้วย เออจับดิ โอ้ยเฮียหยุดก่อนลูก ให้พ่อจับมันก่อน มันจะตายแล้ว เอาใหม่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่เหรอเนี่ย เอาให้ได้นะ เหลือสิบสองลูก เรียบร้อย เย็ดโด บอส first kill ได้แล้วครับ ชิเลต วันนี้ไม่ตายค่ะ เปิดสวยนะคะเนี่ย ไหนดูซิ cooling นี่คืออะไร จากอากาศ ร้อนๆ จะทำให้เย็นใช่ไหม เหมือนแบบเข้าโซนลาวา ผมเห็นมีโซนลาวาอยู่ไง เนี่ย อาจจะต้องใช้ชิเลตนี่แหละในการเดินไปนะ อุ้ย ได้ตัวนะเนี่ย มองจากที่สูงๆนี่ยังไม่เห็นกวาง เหมือนกวางจะอยู่วาร์ปก่อนหน้านี้อ่ะ เดี๋ยวผมลอง ลองเดินไปดู อย่ามาตายแถวนี้ก็พอ ตกตึกตาย แอะ เสียเลือดนิดหน่อย ไม่เป็นไร เกมนี้ตกพื้นไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ นั่นไง เวลเก้า เวลเก้า แต่ถ้าตีมันหนึ่งตัวมันจะมาสองตัวเลยนะ เรา เราใช้นี่ดีกว่า ทอม ทอมแคทกูเนี่ยแหละ ที่เด็ด บากเข้าให้ บากเข้าให้ เชี่ยมึงตีโคตรแรงไอ้ทอมแคท พอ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 เออรวบ รวบ อย่าแจมว่ะ ขอร้อง ได้ตัวครับ จับมาสักสองตัว ไม่เสียหาย เล่นมันลูกก่อนที่พ่อจะตาย เออ กลับมาทอมแคท กูจะตายแล้วเฮียกลับบ้านดีกว่า กูจะตายแล้ว คือของที่มันเพิ่มเลือดได้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ แต่กินไข่กินอะไรก็ไม่เห็นจะเพิ่มเลือดเลยนะผมทำเมนูไว้ก็ไม่ได้เพิ่มเลือดเท่าไหร่ เนี่ย ต้องไปหา potion อะไรอย่างงี้ป่ะซื้อยาอะไรเงี้ยหาเงินซื้อยามากกว่า ยังหา item ที่มันเพิ่มเลือดดีๆไม่ได้ครับคือเลือดมันค่อยๆ gen ขึ้นมาช้าๆแต่ว่าอยากได้แบบที่มันแดกแล้วมันแบบเพิ่มเลยอ่ะอันนี้ยังหาไม่เจอ เฮ้ยวันนี้ได้ทั้งกวางได้ทั้ง ได้บอสมาด้วยไง แบบนี้ สบายแล้วอ่ะกู ให้ดู ดูหน่อย เป็นไรอ่ะ เอาทำไมตายอ่ะ ไปโดนอะไรตายเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ยไปเจออะไรมาตายเฉย ตัวนี้ช่วยขุดท่อนซุงที่บ้านได้นะ หาตัวตัดต้นไม้อ่ะมึงลงมาตัดต้นไม้มา แล้วก็เมื่อกี้นี้อยู่ไหนนี่บอส งั้นเราเอาตัวที่ไม่ได้ใช้ออกก่อน Dire Hound เอาบอสมาใส่ว่ะ ทำอะไรได้เนี่ยเราฮะ มีท่าไม้ตายเต็มเลย ยอดเยี่ยม sync เป็นเลเวลสิบแล้วนะตอนแรกจับมาเลเวลสิบเอ็ดแต่มันจะ sync กับเลเวลของเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นคือต้องบอกว่าเวลาเรา level up เนี่ยโซนสีฟ้าที่เป็นโซนรอบฐานเราจะกว้างขึ้นนะครับหมายความว่าพื้นที่ทำงานต่างๆนานาก็จะกว้างขึ้นด้วยอันนี้ผมว่าเดี๋ยวผมต้องย้ายบ้านแหละคือตอนนี้มันติดน้ำมันก็เลยเดินลงไปในน้ำกันใหญ่เลย ยกเว้นว่าผมจะ เขาเรียกอะไรทำพื้นเป็น foundation ออกไป ซึ่ง มันก็ไม่ค่อยเหมาะนะผมทำเตียงให้ทุกคนนอนด้วยนะนี่เดี๋ยวเขาจะไปนอนกัน quest ต่อไปของผมคือการทำ hot spring ผมอยากทำบ่อน้ำบ่อน้ำ บ่อน้ำร้อนนะทำยังไงนะลืมบ่อน้ำร้อนต้องใช้ Palladium Fragment กับ Pal Fluid Pal Fluid นี่กูจะหาจากไหนวะนอน เราก็ต้องนอนแล้วป่าวะ เอาละครับ ผจญภัยกันต่อว่ะ ต้องล่ามอนตอนกลางคืนมาทำ item ด้วยนะ ลูกธนูเหลือเท่าไหร่ลืมดู ลูกธนูเหลือสิบเจ็ด ไปกันเลยแต่เช้าพวกเรา มันมี dungeon ด้วยนะลองลง dungeon กันปะ ไปดีกว่าทุกคน ผมเห็น dungeon อยู่ มันเป็นถ้ำเป็นอะไรเงี้ยมี dungeon มี raid boss เนี่ยเดี๋ยวลองดูเมลปาก้านี่คล้ายๆอัลปาก้าใช่ปะ ผมนี่เดินเข้าไปเลยครับ โชว์พลังดิชิเลต โอ้เฮียตัวโคตรใหญ่อือโชว์พลังเร็วชิเลต โอ้โห แรงไหมนั่นนี่ไอ้ท่าม่วงเนี่ยโคตรแรง โอ้โอ้โอ้โห เล่นมันชิเลต พอละลูกพอละลูกพอละลูก เออ โอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ผมเป็นเทพกาชาว่ะ เหลือเลย ลืมให้ทุกตัวกินข้าวกินข้าวก่อนลูก ได้เมลปากก้ามาแล้ว หลังจากได้เมลปากก้ามาเราก็จะ นี่ครับบินได้แล้วด้วย ดันเจียน เลเวลสิบสามไหวปะวะ มอนเลเวลสิบสามไหวปะวะ ลองดิวะ กูเพิ่งเวลเก้าเองอะ แต่เราต้องไปหาของไงเอามาทำออนเซ็น นี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะลง dungeon เลยนะผมไม่เคยลงมาก่อนเลยเพราะผมไม่มั่นใจว่าผมจะรอดอะนะ อย่างนี้มอนส่วนใหญ่เวลห้า ลุยดิ มีชิลเลตอยู่รออะไรแต่จริงทอมบอยอ่ะแม่งโหด เอ้ยไม่ใช่ทอมบอยทอมแคท กูเปิดให้ก่อน ตามด้วยนะ ตามเลยทอมบอย ทำเรียกทอมบอย ทอมแคท จับจับให้หมดเจอเฮียจับให้หมด นั่นอะไรอ่ะ คีรามารี ใช้ธนูแม่งดีว่ะ ใส่ต้องคราฟลูกธนูเยอะ หลบดิ พอก่อนลูก กูรอแทงไงนะถ้าจับไม่ได้อะ เรียบร้อยค่ะ จับทุกตัวที่กูเจอ เราเคาะแร่กลับบ้านกันไหม อืมเคาะแร่นี่มันตัวนี้ ช่วยกันเร็ว ช่วยกันทำมาหากินหน่อยวะ ต้องพกมาหลายๆประเภทนะพกพาวเนี่ยมันแบบว่า มีงานให้ทำหลายอย่าง น้ำหนักกูเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้เหลือเฟือ เอาเอาเอาเหลือเยอะเอาให้หมด เคาะจนเหนื่อยเดี๋ยวพ่อให้กินข้าวลูก มึงยิงอะไรทอมแคท เอาใหม่มันอยู่นี่ โอ้เจ็บ จับก่อนเลยเดี๋ยวไม่ได้จับ ทอมแคทกูแม่งจะซัดตายหมดอ่ะ อย่าดื้อว่ะ อุ้ยเหลือสามลูกลืมดู ไม่จับแล้ว บั๊กวะเนี่ยมึงเข้าไปอยู่ในก้อนหินได้ไงเนี่ย นี่เหี้ยแทงทะลุหินแม่งเลย ด้านขวามีทางไป มีตัวไอ้น้ำไหมเนี่ยเหี้ย ตอนนี้ผมอยากคราฟลูกบอลมากเลยฮะ กูสร้างโต๊ะคราฟในนี้ได้ไหม บิวในดันเจียนไม่ได้วะ กินข้าวกินข้าวลูก แม่งมีแบบว่าไอยาอะไรก็ตามที่แม่งทำให้เราวาร์ปออกได้ป่าวะ ไม่มีแน่เลย เฮ้ยมันสู้กันอยู่ แจมดิ แจมดิ นี่ไงล่ะ แจมดิ มึงโดนแน่ นี่แน่ มาทำมอนกู เล่นมันทอมแบท ตัวนี้ผมมีอยู่แล้วที่บ้านครับ ผมก็จะฆ่ามัน ผมอยากได้วีนอมแกลสพอดี ฮัลโหล my friend รู้จักโรเบโตคาร์ลอสป่าวะเพื่อน มึงลองเจอนี่หน่อย ออกไป แหวะ ขวิดมันสิลูก เออ เวลาที่พ่อสู้หนูก็ต้องช่วยพ่อสิลูก ติดพิษนี่หว่า เชี่ยละ ไอ้เหี้ยติดพิษ ทุกคน แล้วพิษจะหายได้ไงอ่ะ อ๋อหายแล้ว ติดไม่นานเหี้ยนึกว่าติดนาน ต้องคอยสลับมอนให้มันไปพักบ้างนะครับ ฟัตเลอร์อีกแล้ว ฉันไม่ยุ่งกับแกหรอก ข้างล่างเป็นไร ตกไปน่าจะตายนะ ความคงทนไอเทมเป็นไงบ้าง อ๋อ เหลือๆ ธนูอะเหลือสิบสองลูก กูว่าเอาบอสไม่อยู่นะ ดูทรงนะ กลับมา เอคิชิเดีย ชื่อแม่งเรียกยากชิบหาย รอแม่งทีละตัวดีกว่า เอ๊ะ นี่ไงล่ะ เพียงเขาให้ ชิเลตเก็บมันลูก ยืนดูชิเลตต่อสู้อย่างโหดร้าย ส่วนเรายืนอยู่ที่นี่รอ รอช่วยแทงข้างหลัง ล่วงไปดิ เฮ้ย มึงเปิดบอสเลยเหรอ ไอ้ยังมึงใจร้อนนะไง แต่เราล่อมาสู้ตรงนี้น่าจะได้เปรียบนะครับ ตรงช่องแคบเนี่ย ผมช่วยแทงได้ด้วย เอาทีละตัวเด้อ เอาบอสมาชนบอสครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อนลูก เล่นมันทอมแบท กู รอในนี้เลย ช่วยแทงช่วยแทง ปอดแหกสุดๆทอมแบทจะตายว่ะ เหลือครึ่งหลอดแล้วครับ กลับมา ชิเลตเอาไปทีนึง โอ้โหเลือด ศัตรูมีมากเกินไปต้องเก็บสักตัวหนึ่ง โอ้ยเฮียแรงชิเลตกลับมา ฟ็อกซ์ปาร์กออกไปฟ็อกซ์ปาร์ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม อุ้ยจังหวะนี้ต้องแทงปะ วาย กูจะตายปีนเขาทำเฮียอะไรกูจะตายแล้ว ฝากด้วยนะ กินข้าวกินข้าว ไหวปะวะ เฮียฟอกปาร์กจะตาย ออกไปสู้กับเขาลูกแกตติว่า เออ ไอสัตว์โดนขวิดโคตรแรง ส่งลูกมึงออกไป โยนไปข้างนอกครับ ธนูหมด เอาเอาเอา เอา อย่าบอกนะ ขึ้นมาไม่ได้เดี๋ยวมึง ใช้ damage เออ skill ยิงลงไปลูกตอดมัน ตอดมัน ไม่เหรอ งั้นก็ต้องนี่ทีเด็ด ได้แน่นอนยิงจากที่สูงไป เออ ล่วง เรียบร้อยครับ ใช้สมองเล่น ใช้เบเล่น ไม่ต้องสู้เองเวลสิบเอ็ดเลยผมไม่จับนะตัวเมื่อกี้เพราะว่า เรามีกวางอยู่แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าจับแล้วจะแต่มันเป็น dungeon มันน่าจะ spawn เรื่อยๆแหละคิดว่า เฮ้ยไม่สิ เพราะว่า มันบอกว่าดันนี้เวลสิบห้าไม่ใช่เหรอ แปลว่าตัวนี้ไม่ใช่ดิ หรือยังไงเอ๊ะยังไงอะหรือลองไปดูดิ ลองไปดูซากหน่อยวะ ไม่เห็นมีซากอะไรให้กูเลย ไม่มีเลย ได้แค่เวลนะ ไม่ได้ของ แต่ได้เวลก็โอเคนะ อัพแต้มก่อน อัพเลือดอีกได้ไหมเนี่ย อัพ attack หน่อยดิเฮียตีให้มันแรงๆหน่อยดิ ตีเบาเบา เทคโนโลยี มีแต้มม่วงด้วยแต้มม่วงมาทำอะไรวะ อ๋อ แต้มม่วงคืออันนี้นี่ ฟักไข่ อ่า เราสามารถสร้างพวกนี้ได้ อันนี้คือกินข้าว auto เลยอ่ะ ก็ดีดิ ไม่ต้องมานั่งกินเอง เอ้ย ปืน ingot กับไฟเบอร์หาแร่ให้เจอนะ เดี๋ยวผมจะทำปืนว่ะ Grappling gun คือปืน hook ป่ะ โอ้มันมีเทคโนโลยีแบบสีม่วงด้วยนะครับ แบบ rare ผมก็ไม่ได้สังเกตอะนะ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับ มอนกูเป็นไงบ้างเนี่ย สภาพเลือด ไม่มี item แบบหีบอะไรอยู่ตรงบอสเลยเหรอ นั่นไง คือ คือลือ คือหีบสองอัน หนึ่ง Attack Pendant High Grade Technology Manual คืออะไร กดอะไรใช้ ใช้ไหม อ๋อ ได้แต้ม แล้วไอ้สร้อย นี่ไงสร้อย เพิ่ม Attack นิดนึง เขาบอก อ๋อ โอเค ก็โอเค แล้วไง Leave Dungeon โอเค ได้อยู่นะ แต่อันนี้ในในในแง่ของ dungeon นะ ก็จะมีถ้ำแบบนี้ซ่อนอยู่ทั่ว map นะ แต่ว่ามันมีอันนี้ด้วยเว้ย หอคอยเว้ย โจรอีกแล้ว ขี้เกียจยุ่งกับพวกแม่งอะโจร แต่ว่านะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไปเลย ทอมแบท ทีเด็ดลูกพ่อ ท่าไม้ตาย Ultrasonic Sensor เซนเซอร์แล้วเป็นไง คือแต่ละตัวมีท่าไม้ตายด้วยนะ อย่าลืมใช้ เดี๋ยวผมดูดิ ว่าตัวนี้ยังใช้ไม่ได้เนี่ย เล่นมันลูก ฟอกปาร์คเล่นมัน นี่คือ damage แรงขึ้นแล้วใช่ไหม โอ้ย โอ้ย มึงเจอกูเฮียแม่งเล่นปืน เออขวิดปิวหมดอะถ้ากูฆ่ามึงกูได้ปืนไหมกูถามก่อน แทงยับ เออ ได้ ammo นะ สู้เขาหนู ได้กระสุน Assault Rifle ด้วย แล้วมีมอนโดนจับตรงนี้ว่ะ อุ๊ย อย่าบอกนะว่าฉันปล่อยแกได้ ปล่อยแล้วเราได้ป่ะ ได้ตัวด้วยป่ะ ได้ของนะ ได้ด้วย อ๋อ ได้ด้วยชื่อดูมัด อ๋อ มาปาก้าขี่ได้เว้ย พวกเรา ปลดล็อก skill ให้หมดเลย skill มอนทั้งหลายทั้งปวง ตะปู มีกับดักด้วย Submachine gun ไอตัวนี้ถือปืนได้เหรอ ถามจริง แต่ต้องใช้แร่ ingot ต้องทำอันนี้ก่อนนะ คิดว่านะ ถึงจะทำ ingot ได้นะ ผมต้องไปล่ามอนประเภทไฟ แล้วก็เก็บหิน มาทำเตาเนี่ย น่าจะหลอม เอาเอาแร่มาหลอมเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็น ingot อะ เป็นทองแท่งมันอะไรพวกนี้ได้นะครับ โอเค โอเค ค่อยๆเรียนรู้ กูเอาไม้ออกก่อนหนักชิบหาย ตัวนี้คือเจ้าแห่งการขุดแร่ว่ะ ดูมัด ดูมาดู ดูมาดู เจ้าแห่งการขุดแร่เว้ย เฮียแม่งลดน้ำได้ด้วย มึงสารพัดประโยชน์กันแล้ว อีกไม่นาน ฉันจะได้สร้างเตาไฟแล้วล่ะ นี่มันกินอาหารกันหมดแล้วเหรอวะ ก็ไม่นี่ อ๋อ หมายถึงในตัวกู กูเนี่ยแหละที่หิว โอเคทุกคน วันนี้ก็ถือว่าได้พาทุกคนมาเห็นระบบการต่อสู้นะ แบบเต็มๆนะว่าสู้บอสเป็นยังไง สู้ dungeon เป็นยังไง และแน่นอนครับ เราก็สามารถจับมอนมาได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ผจญภัยต่อไปเรื่อยๆ เปิด map ไปเรื่อยๆด้วยครับ จะเห็นว่ายังมีอีกมากมายให้ผมเดินทางไปยังไงเนี่ย น่าจะกว้างพอสมควรเลยครับ ที่เราเห็นคือนี่เป็นจุดที่เลือกเกิดได้เว้ย แต่ว่าคือผมมาเลือกเกิดตรงนี้อะไรเงี้ย เนี่ยผมเห็นมอนตัวต่อไปชื่อเพนกิ้งแล้ว เพนคิง เหมือนเพนกวินป่ะ แต่เป็นเพนคิง ก็คือเป็นแบบพระราชาของเพนกวินอีกทีหนึ่ง ก็น่าสนใจ เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ กับ Palworld นอนดีกว่า